บุษบกนี้เป็นบรมธาตุที่นำมาจาก องค์ปฐมเจดีย์ซึ่งองค์พระปฐมเจดีย์นำมาจากศรีลังกา
อีกสักครู่หนึ่งจะเป็นการแสดงนะครับ แสดงในพิธีการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมธนกิจแตงโสภาสำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในช่วงนี้ครับหลังจากที่นักท่องเที่ยวได้เดินทางไปชมชิ้นส่วนที่เชื่อกันว่าเป็นโครงกระดูกท่อนหางของพญานาคที่วัดเขาไกรลาศอำเภออู่ทองกันเป็นจำนวนมากซึ่งทางวัดก็ได้เตรียมเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้สักการะพระบรมธาตุและพระอรหันตธาตุที่รวบรวมมาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั่วประเทศจังหวัดสุพรรณบุรีเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมหลังจากที่ฝนได้ตกหนักติดต่อกันหลายวันจังหวัดอุบลราชธานีได้แถลงข่าวการเตรียมความพร้อมการเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาโรงเรียนแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบห้า สมาคมตัวแทนประกันชีวิตครับได้เปิดรับบริจาคโลหิตเนื่องในมหามงคลถวายพ่อหลวง แปดสิบสี่ พรรษามหาราชาและในช่วงข่าวรอบวันพักกันสักครู่กลับมาพบกับรายละเอียดข่าวในเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีท่องเที่ยวได้หลั่งไหลเดินทางไปชมชิ้นส่วนที่เชื่อกันว่าเป็นโครงกระดูกท่อนหางของพญานาคที่วัดเขาไกรลาศอำเภออู่ทองกันเป็นจำนวนมากซึ่งทางวัดได้เตรียมให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วไปได้เข้าสักการะพระบรมธาตุและพระอรหันตธาตุที่รวบรวมมาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจากทั่วประเทศ
บุษบกนี้เป็นบรมธาตุที่นำมาจาก องค์ปฐมเจดีย์ซึ่งองค์พระปฐมเจดีย์นำมาจากศรีลังกาซึ่งเป็นส่วนพระเศียรและก็พระอุระซึ่งพระอุระนี่นำมาจาก สำนักสงฆ์ทางกาญจนบุรี นั่นนะคือประมาณสักสิบกว่าองค์ปัจจุบันนั้นก็เพิ่มประมาณเท่าไหร่นี้อาตมาไม่เคยไปล่วงเกิน ส่วนตรงนี้จะเป็นพระบรมธาตุส่วนของพระโลหิตธาตุ แล้วก็ส่วนอาโปธาตุ แล้วก็ส่วน เอ่อต่างๆของ บรมสารีริกธาตุและส่วนนี้จะเป็นส่วนพระธาตุของพระศรีวลี นะพระศรีวลีซึ่งเป็นหลานสาวก เด่น เลิศในทางพระลาภ ส่วนด้านด้านนี้จะเป็น พระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งนำมาจากเขาสามร้อยยอด แล้วก็ส่วนพระที่เห็นนี้ก็คือเป็นผลงานของ ชาวบ้านพื้นพื้นที่ ของเขาสามร้อยยอดซึ่งจะเป็นพระธาตุทั้งองค์ จะเห็นเป็นพระธาตุทั้งองค์จะมีแบบนี้ด้วย และก็แบบนี้ด้วยนั่นคืองานงานของ ชาวบ้านผลงานของชาวบ้าน และส่วนนี้ ก็จะเป็น พระพระธาตุศรีวลีทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ก็ยังมีอีกจำนวนเยอะ แล้วก็ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ เอ่อเป็นส่วนของ พระอังคารธาตุหรือเรียกว่าไข่มุกเจ้าแม่กวนอิมหรือเรียกว่า เอ่อเหล็กไหลขาว และส่วนนี้ส่วนนี้เองก็จะเป็น ข้าวมัทุปายาตที่ พุทธองค์ได้ เสด็จลงจากดาวดึงส์ในครั้งนั้น ก้อนก้อนข้าวต่างๆที่ศรัทธาจะจมรอในเมืองสังกัดนครนั่นแหละ โยนขึ้นไปแล้วก็กลายเป็นหินซึ่งจะมีกับข้าวอยู่ มีข้าวอยู่มีกับข้าวอยู่เป็นหินไปหมดแล้ว แล้วก็ ส่วน ส่วนด้านนี้ ส่วนด้านนี้จะเป็นพระหลานตธาตุต่างๆ พระหลานตธาตุส่วนนี้เป็นพระธาตุศรีวลี เออเป็นพระบรมสารีริกธาตุ ส่วนนั้นจะเป็นพระหลานตธาตุซึ่งนำมาจากเขาสามร้อยยอดจะปนกันอยู่ยังไม่สามารถแยกออกมาแสดงไว้ได้ว่าองค์ไหนคือคือใคร แล้วก็เป็นมาอย่างไรแล้วก็มีอานิสงส์อย่างไรในการเคารพบูชา ซึ่งจะแบ่งกันอยู่และส่วนนี้ ก็จะเป็นพระธาตุพระโมคคัลลา พระพระโมคคัลลาจะมีสันฐาน ออกเป็นดำๆหรือ แดงๆนั่นก็คือ พระธาตุพระโมคคัลลา ซึ่งส่วนใหญ่นี้ จะนำมาไม่หมด ก็คือต้องแยกแต่ละชนิดแต่ละองค์ ก็ไม่สามารถจะเอามา ขยายในตอนนี้ได้ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็คือจะปนปนกันอยู่ทั้งนั้นณขณะนี้แต่ต่อไปในภายภาคหน้าคงจะ นำมาเผยแผ่ให้ดูแต่ละอย่างว่า มีความเป็นมาเป็นมาอย่างไร ตอนนี้ไม่สามารถจะนำมาเปิดเผยให้เป็นที่รู้เป็นส่วนๆได้ ทำพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุท่านก็เสด็จเข้าในนี้แหละแต่ปัจจุบันก็ไม่ได้ทำแล้วมีภาระหน้า
เป็นพิเศษนะคะ บุญบารมีเราได้มาชมก็ดีที่สุดแล้ว
ตอนนี้ ที่มาที่ไป
หลวงพ่อคะ พระพระองค์หนู
อุปคุตเนี่ย
ทำไม ค่ะ
อุปคุตนี้ ซึ่งจริงๆในประวัติศาสตร์นี้ อยู่ในประเทศพม่าเกิดภัยในพุทธศาสนาเนี่ย
ค่ะ
นะก็จะออกมามาปกป้องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุนั่นบุพการของท่าน
อืม ค่ะ
คือเป็นผู้พิชิตมาร
อ๋อ
ญาติโยมที่จะนำพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุต่างๆนำไปสักการะบูชาได้เป็นบางส่วน บางส่วนในที่นี้ยกเว้นส่วนพระเศียร สันฐานเป็นลักษณะงาช้าง อย่านำไว้กับตัวเองถ้า เรามีบารมีน้อยพูดถึงบารมีน้อยนะแต่ว่าถ้าเรามั่นใจเรามีบุญเยอะเราก็นำไว้แต่ถ้าว่า ถ้านำไปแล้วเนี่ยภายในความรู้สึกของเรามีอาการ เวียนศีรษะหรือหน้ามืด เอาไว้ที่วัดดีกว่า แต่ถ้าว่าไม่มีอาการอย่างนั้น สักการะบูชาในที่ที่ของเราในห้องพระ ดีที่สุดแต่ว่าอย่าลืมปกติ พระบรมธาตุก็ตามพระอรหันตธาตุต่างๆก็ตามอยู่ในที่สงบไม่มีคนพลุกพล่านและไม่ใช่ว่าเรามีแล้วเราเปิดดูประจำพระธาตุก็ไม่เสด็จเข้าต้องให้ท่านอยู่เงียบๆแล้วปีหนึ่งถึงจะดูครั้งว่าเสด็จมาเพิ่มหรือไม่หรือว่าสันฐานแปรเปลี่ยนอย่างไรที่เรามีอยู่ ถ้ามีสักการะบูชา มันบูชาสม่ำเสมอ ก็ เว้นเว้นพระเศียรนะจะจะจะแนะนำเดี๋ยวคือพระเศียรนี้เราเราไม่เอาดีกว่าแม้แต่อาตมาก็เอาออกออกออกดีกว่าให้กับศรัทธาญาติโยมดีกว่าให้เป็นสมบัติกับพุทธศาสนาดีกว่าถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยแทนที่จะดีก็มีผลร้ายเหมือนกันแต่ว่าถ้าสักการะบูชาพระบรมธาตุพระพระอรหันตธาตุต่างๆที่ไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ก็หมายถึงว่าเราได้รับบารมีในส่วนนั้นด้วย ส่วนนั้นที่ มีกล่าวอยู่ในอานิสงส์ อานิสงส์ที่ หาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ได้ก็คือเว็บไซต์ต่างๆก็จะมี การแนะนำ
กันเที่ยวด้วยหัวใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน